สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแต้ว จีดาภาคติอุดมพร ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการกรอกแบบรายการกันนะคะ ถ้าเด็กๆ อยากทราบแล้วว่าการกรอกแบบรายการมีเนื้อหาเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การกรอกแบบรายการหมายถึงการเขียนข้อความ หรือการทำเครื่องหมายลงในเอกสารที่จัดทำขึ้น โดยมีช่องว่างไว้ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อความสะดวกในการรวบรวม หรือการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระบบ ก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ต่อไปมาดูข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบรายการกันค่ะ ข้อ 1 ควรอ่านข้อความให้ครบถ้วนก่อนแล้วค่อยกรอกข้อมูลนะคะ ข้อที่ 2 ต้องเขียนด้วยลายมืออ่านง่ายเป็นระเบียบ ตัวอักษรชัดเจน ข้อที่ 3 กรอกข้อมูลให้ครบตามคำชี้แจง ข้อที่ 4 ต้องไม่มีการขูด ลบ ขีดฆ่า หรือทำให้แบบกรอกรายการเสียหาย ข้อที่ 5 ก่อนที่เราจะส่งข้อมูลหรือแบบกรอกรายการ เราต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ ว่ากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วหรือยัง ต่อไปมาดูลักษณะของการกรอกแบบรายการ ซึ่งแบ่งได้ 3 ลักษณะนะคะ 1. แบบเติมคำหรือข้อความลงในช่องว่าง 2. การทำเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายกากบาท 3. การฝนแสดงรหัสค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการกรอกแบบรายการนะคะ การกรอกแบบรายการแบบแรกที่คุณครูนำมาก็คือใบฝากถอนเงินค่ะ ตัวอย่างที่ 2 การกรอกใบฝากส่งพัสดุไปรษณียภัณฑ์นะคะ มาถึงตัวอย่างที่ 3 กันแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ก็คือใบสมัครเข้าเรียนต่อค่ะ ก่อนที่จะกรอกข้อมูลในเอกสารฉบับนี้ เด็กๆ ต้องอ่านข้อความให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ว่าเขาต้องการข้อมูลอะไรบ้างจากเรา การกรอกใบสมัครนี้จะมีการกรอกอยู่ 2 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. การเติมคำหรือข้อความลงในเอกสาร และ 2 คือการทำเครื่องหมายค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาถามเด็กๆว่าข้าพเจ้าชื่อ เด็กชาย เด็กหญิง แล้วก็เว้นว่างเอาไว้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กชายหรือเด็กหญิงก็เลือกวงกลมได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กชายก็ให้วงกลมเด็กชายแล้วตามชื่อนามสกุล ถัดมานะคะ ในส่วนของการเติมเครื่องหมาย ในส่วนนี้จะเป็นสำหรับคณะกรรมการรับสมัครนะคะ คณะกรรมการรับสมัครจะทำเครื่องหมายถูกในช่องเอกสารที่นำมาสมัครเรียนในวันนั้น อย่าลืมนะคะ เวลากรอกข้อมูลเอกสารแล้ว ให้ตรวจสอบข้อมูลด้วยว่ากรอกครบถ้วนหรือไม่ รวมถึงเขียนถูกหรือเขียนผิดหรือไม่ ก่อนนำเอกสารทั้งหมดนำส่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์จากเอกสารที่เราเขียนอย่างถูกต้องได้อย่างเต็มที่ การกรอกแบบรายการนะคะ ที่สำคัญก็คืออ่านข้อความให้ครบถ้วน แล้วจึงกรอกข้อมูล เมื่อมีความสงสัยให้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนั้นๆ สุดท้ายนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ก็อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้อง การสะกดถูกสะกดผิด ก่อนนำส่งเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่เอกสารฉบับนั้นจะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการกรอกแบบรายการ อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ ว่าขั้นตอนการกรอกแบบรายการมีอะไรกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ